โรงเรียนบางบัวทอง มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศ ด้วยแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ BEST Practice เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ พัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพ และสร้างเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนบางบัวทอง ครอบคลุมทั้ง สาม ด้านที่สำคัญ ได้แก่ ด้านวิชาการ ด้านศิลปวัฒนธรรม ด้านการกีฬา และยังมีอีกหลายแขนงวิชาที่เกิดจากการเรียนการสอนในชั้นเรียน นำไปสู่การแข่งขันในระดับโรงเรียน ระดับจังหวัด และระดับประเทศ ด้านที่ หนึ่ง ด้านวิชาการ มุ่งสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนบางบัวทอง ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทางวิชาการ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ที่ทันสมัย และสอดคล้องกับโลกยุคใหม่ เช่น การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning การนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ E-learning Platform จนทำให้ประสบความสำเร็จทางด้านวิชาการ และคุณครูได้รับรางวัลคุณครูสอนดีในสาขาวิชาคณิตศาสตร์
สวัสดีครับ ผมครูจำเนียนหงคมี ผมเป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์โรงเรียนบางบัวทอง ในนามที่ผมเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ ผมจะเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ เน้นกระบวนการ Active Learning ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข โดยมีการสอนสร้างบรรยากาศชั้นเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง ลงมือทำเอง โดยเน้นการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ มาช่วยในการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนสร้างองค์ความรู้ให้กับตัวเองได้
ด้านที่ สอง ศิลปะและวัฒนธรรม สืบสานความเป็นไทย นอกจากความเป็นเลิศทางวิชาการ โรงเรียนบางบัวทองยังส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมไทย เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรายวิชาดนตรีไทย นาฏศิลป์ไทย ศิลปะไทย จนทำให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรี ในสาขาดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทย ซึ่งความสำเร็จข้างต้นได้รับแรงสนับสนุนจากคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ที่ได้รับรางวัลครูสอนดีในสาขาวิชานาฏศิลป์
ครับ การสอนนาฏศิลป์ไทยของเรานะครับ ได้มุ่งเน้นปลูกฝังในเรื่องของวัฒนธรรมไทย พร้อมสอนให้นักเรียนได้ทำงานให้เป็นหมู่คณะ ความสำเร็จจากการแข่งขันระดับชาติที่ผ่านมาทำให้เราเห็นเล็งเห็นได้ว่านักเรียนได้ทำงานอย่างใจรัก และเรียนรู้ได้อย่างใจรักจริงๆ พวกเขาจึงสามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
ด้านที่ สาม ด้านการกีฬา โรงเรียนบางบัวทองให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬา โดยเฉพาะฟุตซอลหญิง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของโรงเรียน จากคุณครูผู้สอน จนได้รับรางวัลครูสอนดีในรายวิชาพละศึกษาด้วยเช่นกัน
สำหรับทีมฟุตซอลหญิงโรงเรียนบางบัวทองของเรานะครับ ก็ฝึกซ้อมโดย สอง ระบบก็คือเรียนไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝึกซ้อมกีฬาไปด้วยก็คือความเป็นเลิศทางด้านกีฬาฟุตซอลนะครับ เนื่องจากว่าเด็กต้องรับผิดชอบพร้อมกัน สอง อย่างนะครับ ทั้งเรียนไปด้วยแล้วก็ฝึกซ้อมไปด้วยทำให้เขาเนี่ยมีระเบียบวินัย แล้วก็ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ ที่จะสามารถต่อยอดเขาในอนาคตได้จนไปถึงนักกีฬาอาชีพนะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถด้านการเป็นเลิศของเขาเนี่ยสามารถที่จะเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยที่ได้ทุนการเรียนฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะแบ่งเบาครอบครัวของเขาได้นะ อันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านดรนาวีทรัพย์ห่วงนะครับ คณะผู้บริหารแล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับ ที่ช่วยสนับสนุน แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆของของเราได้พัฒนาตัวเองจนไปถึงจุดสูงสุดขอบคุณครับ
โรงเรียนบางบัวทองยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและสร้างสรรค์แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศในทุกมิติ เพื่อให้นักเรียนเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ พร้อมก้าวสู่อนาคตที่มั่นคง ขอขอบคุณคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและผู้ปกครองที่ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมการเรียนรู้ที่แข็งแกร่ง ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางไปกับเรา โรงเรียนบางบัวทอง สู่ความเป็นเลิศของการศึกษา ซึ่งโรงเรียนบางบัวทองยังประสบความสำเร็จทางด้านพัฒนาทางการศึกษา ในช่วงการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันภาพยนตร์สั้น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันรายวิชาภาษาอังกฤษ เช่น การแข่งขัน Pictorial Writing การแข่งขันปฐมพยาบาลยุวกาชาด การแข่งขันตอบคำถามวิชาการสุขศึกษาและพละศึกษา การแข่งขันวงดนตรีสากล การแข่งขันรายวิชาคณิตศาสตร์ การแข่งขันรายวิชาภาษาไทย และอื่นๆอีกมากมาย